สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทาง ฮานอยนะคะฮานอยของทางช่องนะคะ เป็นฮานอยของสูตรหลานนะคะ ทุกคนช่องของแอดจะมีฮานอยสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานเด้อมาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคน เอานี่มาดูกันเลยนะคะ แนวทางของหลานนะคะ โอ้แตก3ตัวเน้นๆนะคะ แต่ว่าไปนอยพัฒนานะคะ มีใครได้ไปไหมพัฒนาเอาไปกินบ่อยมากนะคะ3ตัวนะคะ แตก3ตัวดีดีนะคะ แต่ว่าเราก็ไปไม่ถึงอย่างนี้เนาะ FC บอกนะคะนี่โอ้แต่ว่าตัวเน้นเลยนะคะ มันก็หลายหน่อยเกินเนาะนี่นะคะ ส่วนมาก FC ไปหน่อยไหนกันบ้างเนาะนะคะแอดเดาก็คงเป็นนอยผิดปกตินี่แหละค่ะโอ้ไปยากนะคะนอยผิดปกติ บางท่านนี่เขาจะหยุดกันนะคะนอยผิดปกติจริงๆนะคะ ใจจะวายใช่ไหมคะเอานี่นะคะ มาดูนะคะ หลานให้ศูนย์เข้าอะไรบ้างนะคะแอดละกลัวศูนย์นี้ตามตูดจังเลยนะคะ04นี่สวยสวยเด่น นอยกิจนะคะนี่410นะคะ410นี่3ตัวเลยนี่3ตัวของวันที่เท่าไหร่นะของวันที่2เนาะนี่แอดว่ายูคุ้นๆจังเลยนะคะนี่014นี่นะคะนี่014นะคะนี่7ก็มาเอาตัวนี้ก็ไปออกฉ่ำเลยเนาะแต่ว่า2วันไม่เห็นมี75เลยนะคะนี่โอ้ย7อะไรก็ได้มีทุก7นะคะ FC 7074นะคะ7673นะคะ79นะคะโหมีตั้งหลาย7มันมา75นี่บ่เพิ่นว่าดวงว่าสัตว์ FC ว่านะคะนี่มาดูนะคะนางเจาะเข้าตัวไหนบ้าง73นะคะ ก็ฉ่ำๆไปนะคะหัวแอดละกลัวเป็นเนี่ยเห็นไหม7ขนาด7มันยังตามตูดหลานเลยนะคะ470ใช่ไหมนางให้เมื่อวันนั้น อ๋อนี่470มันของวันนี้นะคะ แต่ว่านะคะ4ไม่ทำงานเลยเนาะ4ไปหลักร้อยอันเดียวเนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่เห็นเลยนะคะนี่ในนี้นะคะ นี่เนาะก็เข้าไปที่73นะคะ73นี่นอยกิจตรงๆเลยนะคะ เสียดายไม่มีพวกนี้นะคะ มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออกนะคะ อันนี้ก็57ก็ไม่มีนะคะ ในวินก็ไม่มีอีกนะคะ599นี่เบิ้ลเลยหนักกว่าเดิมอีกนะคะ ทุกคน ตัวนี้ก็แตกไปนะคะ นู่นไงนะคะ นี่นอยกิจนะคะแอดก็ว่าอยู่เหมือนแตกอันนึงอยู่นะคะ โอ้ยนอย VIP นะคะ VIP เนาะไอตัวข้างบนตัวนี้นี่ VIP นะคะ ก็30ตรงๆนะคะ30ตรงๆเนาะอันนี้ก็531 31เราไม่มีนะคะ เราไม่มี1ไม่มี5โอ้น่าเสียดายนะคะ นี่ตัวนี้ดันมาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่036ตัวเน้นเลยนะคะ นี่036นี่พัฒนาเอาไปกินเลยนะคะ380มีไหมไม่มีนะคะ แต่กันเดียวเองโอ้อันนี้แอดนึกว่าเป็น739นะคะ ที่แรกนางเขียนเป็น2นะคะ เป็น2อันนี้เป็นเลข2เนาะ จะตามตูดเราอีกไหมเนาะพวกนี้นะคะก็แตก3ตัวนะคะ แตก3ตัว63ไม่มีนะคะ63มีแต่ในวินนะคะ นางมี06นะคะ75นี่ออกเยอะจังเลยนี่79นะคะ79กาชาดก็เอาไปกินนะคะ30โอ้ได้พอได้อยู่เนาะ ถ้าใครไป70นี่ได้กี่อัน70นะคะ1อัน2อัน3อัน4อันนะคะโอ้ได้5หน่อยนะคะ ถ้าใครไป70นะคะ สายรูดนะคะ แต่ถ้าก็จะตายหน่อยพิเศษนะคะ พิเศษแล้วก็ โอ้ไป7หน่อยเลยบ่จ้ะ พิเศษแล้วก็พัฒนานะคะ แต่พัฒนาเอา3ตัวไปกินเลย แถมเป็นตัวเน้นอีกนะคะ แถมเป็นตัวเน้นอีกนะคะ FC บอกเจ็บใจมากนะโอ้น่าจะออกปกติเนาะ น่าจะออกรอบปกติให้ FC นะคะทุกคน เอามาดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ แนวทางหลานนะคะเอสก็จะพยายามทยอยปล่อยค่ะ ทุกคน รอคิวของนางนะคะ คิวของนางแล้วก็แอดก็จะมีแนวทางของแอดนะคะ มีแนวทางของแอดมีแนวทางพวกหุ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูได้นะคะ ไปดูได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าบางท่านก็ไปสู่นู้นนะคะ ส่วนของหลานแอดก็ลงให้ปกตินะคะ ลงให้ปกติตามปกติเลยนะคะ ทุกคน เอามาดูนะคะฮานอยสูตรหลานนะคะ ของวันที่4นะคะ พฤษภาคม 2568 นะคะ วันที่9เอ้ยวันที่9วะสันให้ไปที่9เม็ดเดียวนะคะโหเลขสูงเลยนะคะ369ทีนี้นะคะ369นะคะแอดเหมือนไม่เห็นตัวนี้นานแล้วนะ369นะคะ เม็ดเดียวนางให้ไปที่9นะคะ ใครชอบ3ไป3ใครชอบ6ไป6ใครชอบ9ไป9นะคะ เจ้าของศูนย์ให้9เนาะ69 39 36นะคะ แล้วก็92นะคะ แต่ว่าตัวเน้นอยู่ที่69แล้วก็39นะคะ มาดูฝั่ง3ตัวกันบ้างนะคะ3ตัวเสียงดังฟังชัดไหมเนาะ369นะคะ359 368นะคะ368 958นะคะ ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นก็อยู่ที่369แล้วก็359นะคะ วินนะคะ6925นะคะ813นะคะ6925813ค่ะทุกคน นี่นะคะวินโอ้23สวยงามพระราม8มี32ไม่โอ้นี่ไงคะ อันนี้ก็เป็น95นะคะมีตัวไหนซ้ำไหมนะคะแอดตาลายเลย95 98 68 65นะคะ965นะคะ983นะคะ268แล้วก็652นะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นตัวแถมนะคะ ตัวแถมนี่สวยงามพระราม8มากนะคะ62 632นะคะ32ทุกคนอันนี้เลข3แมนนะคะ อ่านออกไหมเนาะนี่นะคะ เลข3นะคะ3นะคะ325นะคะ35นะคะ351เพิ่งมาค่ะ มันจะมาอีกไหมนะคะ351นะคะ แล้วก็38นะคะ ตัวนี้เป็น38นะคะ381นะคะ บางครั้งบางคราลายมือแอดอาจจะอ่านไม่ออกนะคะเอ้ยแต่ว่า FC ก็เริ่มแปลเป็นแล้ว แปลลายมือนะคะ แปลงเอานะคะ FC บอกแปลงเอานะคะโอ้ยขอให้มันมานกันทุกท่านเลยทุกกับทุกแนวทางที่มาติดตามทางช่องนะคะ จะไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนก็ดีนะคะ แนวทางไหนนะคะที่แอดทำไม่ทันนะคะทำไม่ทันมันจะก็จะมีแอดก็จะมีชุดสรุปให้นะคะ อย่างเช่นลาวพัฒนาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัวแต่ไอ้นี่3ตัวอยู่นะคะ ก็เลยอาจจะคิดตัวไหนไม่ทันนะคะ ก็รอดูชุดสรุปเด้อจ้ะ รอดูชุดสรุปได้นะคะ ลงให้ไม่เกินนะคะ ไม่เกิน6โมงเอา6โมงเย็นเนาะ6โมงเย็นของวันอาทิตย์นะคะ เพราะเดี๋ยว FC จะได้เก่งแล้วก็จะไปได้ทำการทำงานกันนะคะ อาจจะไม่มีเวลาว่างดูนะคะ ว่างอีกทีก็พักเที่ยงนู่นนะคะสิมาค่ะแต่เบิ่งเนาะ เอานั่นแหละค่ะ เดี๋ยวแอดลงให้นะคะ ลงให้น่าจะประมาณ6โมง5โมงประมาณนี้แหละค่ะ6โมงไม่เกิน6โมงนะคะ ส่วนมากแอดจะลง6โมงนะคะ อ่ะ ทั้งรัฐบาลไทยทั้งไอ้นี่เนาะบางทีมันก็จะไม่ทันนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเด้อตามนี้เลย ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ มีหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยก็ดีนะคะ รัฐบาลไทยก็ดีฮานอยก็ดีนะคะ ถ้ามีช่องสำรองแล้วจะแจ้งให้ FC ทราบนะคะ FC บอกพูดมาเป็นปีแล้ว <laughs> พูดไว้ก่อนไงคะเกริ่นไว้ก่อนไงคะ เกริ่นไว้นะคะ ถ้ามีแล้วอย่าลืมไปติดตามนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ จะแยกไปหวยไทยนะคะ FC จะได้แบบว่าเห็นกันเลยไวๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางครั้ง FC ก็รอแนวทางนะคะ รอแนวทางเด้อใครที่ยังไม่ได้แนวทางไหนนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยลงให้นะคะ อันนี้ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวทยอยลงแนวทางให้เลยนะคะ เสาร์อาทิตย์นี่แนวทางพื้นที่ของไทยนิดหนึ่งเนาะแต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์นี่แหวกไม่ไปไหนไม่ได้เลยนะคะลาวพัฒนาเอาพื้นที่ไปกินหมดนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีหมานเฮงปังกันนะคะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องมอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะคะ โชคดีจ้า